ฮะ สู้กันมาเป็นร้อยครั้ง ฉันไม่เคยเห็น ฉันไม่เคยแพ้นาย แต่ไม่เคยเลยสักครั้งที่รู้สึกว่าตัวเองชนะ คิดว่าฉันดูไม่ออกหรือไงว่านายออมมือให้ฉันมาตลอด พ่อคนดีจะแกล้งแพ้ก็ให้มันเนียนหน่อย ดาบของผมมีไว้เพื่อปกป้อง ผมไม่เคยมีเหตุผลที่จะต้องเอาชนะคุณ แล้ววันนี้นายมี วันนี้ถ้าผมไม่ชนะ ดาบของผมจะปกป้องใครไม่ได้เลย เฮ้อ หายคาใจสักทีว่ะ ทีนี้ก็ชัวร์แล้วว่าถ้านายเอาจริงขึ้นมา ฉันก็ยังเอาชนะนายไม่ได้ ขอโทษครับ ขอโทษเพื่อ ต่อไปนี้ให้สู้กันแบบนี้อีกนะ ฉันจะสู้จนกว่าจะชนะนายได้ในดาบเดียวเลย ครับ เดี๋ยวแล้วจะต้องหาเรื่องสู้กันทำไมอีกเล่า ก็ฉันยังเอาชนะหมอนี่แบบเอาจริงไม่ได้นี่ รู้ถึงไหน อายถึงนั่น ไม่ต้องห่วงครับ ผมจะไม่เล่าให้ใครฟัง ใครเขาขอเรื่องแบบนั้นกันฟะ ทีนี้จะเอาไง หมายความว่ายังไงเหรอครับ ถือมาเลยเอ้ย นายชนะแล้วก็ต้องรับผิดชอบในการตัดสินใจว่าจะยังไงต่อไปสิฟะ รับยอมรับในฝีมือคุณมาดะแล้วสินะ ชิ ฉันยอมรับมาตั้งนานแล้ว หมอนี่ต่างหากที่ไม่ยอมรับตัวเอง อันที่จริงต้องคิดว่าวันนี้ฉันได้ให้บทเรียนหมอนี่ไปมากกว่านะ จำไว้นะ ริฮิโตะ ต่อให้ฝีมือนายเก่งแค่ไหน แต่ถ้าลังเลใจแม้แต่วินาทีเดียว นายก็อาจจะปกป้องใครไว้ไม่ได้เลย คู่ต่อสู้ของนายครั้งหน้าอาจจะไม่ง้างดาบรอนายเหมือนฉันก็ได้นะ ครับ รับ นายนี่ดูเหมือนพี่ชายของคุณมาดาจริงๆนั่นแหละ อย่างที่ผมบอกเลยใช่ไหมล่ะครับคุณ Lucian ฮ่าฮ่า ของมันแน่อยู่แล้ว ฮ่าฮ่าฮ่า สรุปว่าที่นายสู้กับฉันเอาเป็นเอาตายจนเกือบแพ้ฉันหวุดหวิดเมื่อกี้ ก็เพราะอยากให้อยากจะให้ Lucian อยู่ที่นี่ต่อไป ใครกันแน่ที่แพ้หวุดหวิดน่ะ เออน่า ช่างเหอะ ก่อนจะตัดสินใจเรื่องคุณ Lucian ผมมีเรื่องอยากจะบอกคุณก่อนครับ ราฟ แน่ใจแล้วเหรอคะ คุณมาดะ ครับ ผมคิดว่าอย่างน้อยราฟก็ควรรู้เรื่องนี้ก่อนจะยกหน้าที่ให้ผมตัดสินใจ ว่ามา นายทหาร มีคนร้ายบุกเข้ามาที่นี่เมื่อคืนก่อนครับ เป็นนักฆ่าจากเผ่ามาซา มาเพื่อจะลักพาตัวคุณ Lucian แน่ใจใช่ไหมว่าเป็นมัน ครับ นายดูไม่ค่อยตกใจเลยนะราฟ ฉันตกใจไปแล้ว ตอนที่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ริฮิโตะไม่ยอมบอกฉัน คุณรู้เรื่องนี้แล้ว อย่าลืมว่าระบบรักษาความปลอดภัยบ้านนายใช้ระบบเดียวกับของกองทัพ เฮ้อ ไอ้แว่น เสร็จงานนี้ฉันจะปฏิวัติระบบใหม่ทั้งกองทัพเลยคอยดู ท่านรองพูดอะไรนะครับ ช่างเหอะ แต่เอาจริงๆ ฉันก็รู้แค่ว่ามีคนร้ายบุกเข้ามาในส่วนที่พักของ Lucian เพิ่งได้ข้อมูลจากนายเพิ่มเติมว่าเป็นมัน ไอ้นักฆ่ามาสา โชคดีที่คุณมาดะเข้ามาช่วยทันพอดี บอกแล้วว่าอยู่กับหมอนี่เธอปลอดภัยแน่นอน ทั้งสองคนไว้ใจผมเกินไปแล้วครับ คนร้ายบุกคฤหาสน์นายแต่ยัย Lucian ยังรอดอยู่ได้ อะไหล่ครบชิ้น หลักฐานมันก็เห็นเห็นกันอยู่ แต่ก็เพราะเรื่องนี้ผมถึงตอบคุณไม่ได้ตอนที่คุณถามว่าที่นี่ปลอดภัยพอสำหรับคุณ Lucian หรือเปล่า ตัวเองยังไม่แน่ใจ แต่ก็ยังเอาดาบมาไล่ฟาดฉันโป๊กๆเนี่ยนะ ก็ผมไม่เห็นด้วยที่คุณจะเอาคุณ Lucian ไปเป็นเหยื่อล่อนี่ครับ แกนี่มันพระเอกให้มันน้อยๆ แกนี่มันพระเอกให้มันน้อยหน่อยได้ไหมฟะ หมั่นไส้วุ้ย มันใช่เรื่องที่จะต้องเอามาคิดหรอครับ ตอนนี้ความปลอดภัยของคุณ Lucian สำคัญที่สุดนะครับ จ้าจ้ารู้จ้า พ่อคนดี พ่อคนเก่ง พ่อพระเอกขี่ม้าขาวช่วยเจ้าหญิง ฉันมีอัศวินสองคนอยู่ข้างตัว ไม่ต้องกลัวอะไรอีกแล้วล่ะ คุณ Lucian <laughs> เรื่องอะไรถึงเขินเหมือนแกโดนชมคนเดียวฟะ แม่นี่บอกว่ามีอัศวินสองคนเฟ้ย อัศวินอาจจะมีกี่คนก็ได้ แต่ผมว่าพระเอกน่าจะมีได้แค่คนเดียวนะครับ ไอ้ ไอ้ปากหมาตาใส เวลาแกปากดีขึ้นมาเนี่ยนะ ฉันละอยากเอาดาบกระซวกแกจริงๆ ไม่ว่ายังไงผมก็ยังรู้สึกผิดที่วันนั้นปล่อยให้คนร้ายเข้ามาถึงตัวคุณ Lucian ได้อยู่ดี ผมคงยังพูดว่าตัวเองคือตัวเลือกที่ดีที่สุดไม่เต็มปากหรอกครับ จะกลัวอะไรถ้าฉันอยู่ด้วยทั้งคน คุณมาดะคิดว่ายังไงคะ ถ้าเพื่อความปลอดภัยของคุณ Lucian มีรับอยู่ด้วยยังไงก็ดีกว่าครับ แต่ ผมคิดในแง่ที่เลวร้ายที่สุดถ้าเรื่องที่คุณ Lucian เป็นมนุษย์ก่อนวิวัฒนาการถูกเปิดเผยขึ้นมา การที่รองแม่ทัพอย่างคุณไม่ได้อยู่ที่นี่อาจจะดีกว่า นายเห็นฉันเป็นคนยังไง ริฮิโตะ ฉันเป็นคนเริ่มต้นเรื่องทั้งหมดนี้ พาแม่นี่ออกมาจากโลงแก้วในแล็บ แล้วพอถึงเวลาจะให้ฉันทำไม่รู้ไม่ชี้ปัดเป็นความผิดให้นายรับฝ่ายเดียวน่ะเหรอ ตระกูลมาดะมีอยู่เพื่อเหตุผลนี้ครับ ผมไม่อยากให้ตระกูลแมคแคนต้องเปื้อน ต้องเปื้อนผิดเป็นที่กล่าวหา ถ้าโอกาสที่จะปกป้องตระกูลแมคแคนได้มีแค่ครั้งนี้ครั้งเดียว ผมก็ยินดีจะแลกด้วยทุกอย่าง ลองคิดดีๆ แล้วอาจจะมีวิธีอื่นก็ได้นะคะ ถ้าปกป้องตระกูลแมคแคนได้ไม่ว่าวิธีไหน ผมก็ยินดีทั้งนั้นครับ ริฮิโตะ ทั้งนายทั้งท่านพ่อนายก็รู้ ที่ผ่านมาฉันเคยสนใจเรื่องพรรค์นั้นด้วยเหรอ เอาเหอะ ฉันขี้เกียจเถียงกับพวกนายเรื่องพวกนี้รอบที่ล้านแล้วล่ะ คิดซะว่าฉันทำเพื่อตัวเองแล้วกัน ฉันอยากจับไอ้กบฏนั่น ในเมื่อนายไม่ยอมให้ฉันเอาเหยื่อไปล่อ ฉันก็จะนั่งเฝ้าเหยื่อมันตรงนี้แหละ ถ้านายกังวลถึงความน่าจะเป็นเลวร้ายที่สุดที่ว่า ก็แค่จับไอ้กบฏนั่น อย่าปล่อยให้สิ่งที่คิดมันเกิดซะก็สิ้นเรื่อง ถึงจะพูดอย่างนั้น แต่ฉันเชื่อว่ารับหวังดีกับเรานะคะ คุณมาดะ เธอนี่มันแม่พระจริงๆให้ตายสิ เออ ฉันเป็นห่วงพวกเธอ ไม่อยากทิ้งไว้ พอใจยัง รับ ผมขอถามคุณข้อหนึ่งสิครับ ถ้าคุณเจอนักฆ่าคนนั้น คุณจะทำยังไง ก็จับมันสิ ถามได้ แล้วยังไงต่อครับ กบฏโดนจับก็รับโทษ หนักเบาก็ว่ากันไป นายจะถามเรื่องที่พวกเราทำมาเป็นพันๆครั้งแล้วทำไมเนี่ย ฉันว่าเราทุกคนควรอยู่ด้วยกันจนกว่าจะถึงตอนนั้นนะ เธอพูดถูก อีกอย่างต่อให้บอกว่าเป็นกบฏ แต่โทษก็มีหลายขั้น ไม่ถึง ไม่ถึงตอนนั้นก็พูดอะไรมากไม่ได้หรอก ครับ ผมก็คิดว่าคุณ Lucian พูดถูก ผมจะรอจนกว่าจะถึงเวลานั้น